ครับผมอยู่ที่นี่มอเตอร์นะ วันนี้อยู่งานอ่าหม้อน้ำทองแดงนะครับผมเป็นหม้อน้ำฟอร์คลิฟท์ TCM นะครับ จะมีขนาด สาม ตัน ห้า ตัน ห้า ตัน สาม ตันนะครับผมเครื่อง วี สองสี่ศูนย์สาม นะครับ เป็นงานทองแดงอ่าตาห่างนะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ เป็นทองแดงตาห่างงานเราก็มีนะครับทองแดงนะครับ เป็นรังผึ้งอย่างนี้เลยนะครับ ตาห่างสวยๆอย่างนี้เลย อันนี้ผมก็ไม่รู้จะจัดยังไงให้มันสวย เพราะมันก็หลายลูกครับ นี่ฮะ ผมจะถ่ายให้ดู นี่ครับผม เรื่องหม้อน้ำทองแดงเนี่ยครับ ก็จะราคาแพงกว่าอลูมิเนียมหน่อยนึง แต่มันจะได้เรื่องอ่าการที่เป็นตาห่างเนี่ยครับ ฝุ่นจะไม่ค่อยติดนะครับผม ผมจะให้ดูช่องนะฮะ ช่องมันค่อนข้างใหญ่ พอมันใหญ่เนี่ยเศษฝุ่นจะไม่ค่อยติด มันจะผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลไม่ต้องทำไม่ต้องดูแลบ่อย ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยนะครับ ถ้าเป็นรังอ่ารังผึ้งตาวีอย่างเงี้ยครับ เราต้องทำความสะอาดบ่อย เพราะว่ามันถี่กว่ากัน มันจะอ่าพอมันถี่เนี่ย มันก็จะมีเศษฝุ่นติดแต่ถามว่าระบายความร้อนดีไหม ดีกว่าทองแดงนะครับผม อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะฮะวันนี้มา present ให้ดูนะครับ วันนี้ส่งทั้งหมดสี่ลูกนะครับ นี่ฮะผมถ่ายไงดีวะ อ่า ประมาณนี้ครับผม สวยงามมาก ขอบคุณครับ